ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พบกันอีกแล้วกับ Pick a card นะคะ ในหัวข้อ คุณมีเลือดนักสู้แค่ไหนนะคะ เสียงแหบอีกแล้วนะคะ คุณมีเลือดนักสู้แค่ไหนนะคะ โดยอ้อจะใช้นะคะสำหรับ Green Witch Oracle นะคะ ในการเป็นตัวเลือกของเพื่อนๆนะคะ ทั้งสี่กองนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ผักผลไม้ <laughs> นะคะ แล้วก็อ้อก็จะใช้ไพ่นะคะของ Lucy Cavendish นะคะ สำหรับนี้นะคะ Oracle of the Shadow and Light นะคะ และใช้สองสำรับเลยวันนี้ของ Lucy Cavendish อ่า Oracle of the Shapeshifters นะคะในการอ่านเพราะว่า Lucy เนี่ยเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นอ่าธีมเกี่ยวกับอ่าด้านมืดด้านสว่างของจิตใจมนุษย์นะคะ เออ ชอบนะคะ แล้วก็ชอบที่เขาเขียนนะคะ เรื่องราวบนหน้าไพ่ของเขานะคะ มันน่าสนใจมากนะคะ ไพ่ทุกใบนะคะ สตอรี่ที่อยู่บนหน้าไพ่ทุกใบที่เขาเขียนไว้ในคู่มือนี่ก็คือแบบ เออ อ่านเพลินแล้วมันก็แบบ อืม ได้มุมมองใหม่ๆดีนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆอาจจะเลือกได้แล้วเนาะ ระหว่างที่อ้อแบบว่าพูดเนาะ เพื่อนๆก็ทำการจิ้ม time stamp นะคะ จิ้มจิ้ม <laughs> แล้วก็คลิกไปฟังคำทำนายเลยจ้ะว่าคุณมีเลือดนักสู้แค่ไหนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆเลือกผักอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ Sorrel มันคืออะไร มันคืออะไร affection นะคะ affection อืม สะท้อนตัวตนของตนเอง ดูสิคะ ว่าคุณน่ะแข็งแกร่งแค่ไหน โอ้ ฉันก็อ่านต่อไป มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อืม อ่ะ ค่ะ โพเอนะคะ โอ้ สาวโพเอ time for change to learn something new to use technology and gadgets with wisdom อืม Angel of Alchemy นะคะ Miracle อืม Two Little Wishes นะคะ Magical Space Clearing Time Miss Spider Web นะคะ Reconsider your alliances Make new connection Strange companions in stranger places Challenges Use your use your imagination You are unlike anyone else. นะคะ Your contradiction and complexities are interesting. มาดูกันนะจ๊ะ ว่าไพ่บอกอะไรเราบ้างว่าคุณจะมีเลือดนักสู้แค่ไหนกันนะคะ อืม ดูเหมือนว่าเวลาที่คุณจะมีปัญหานะ เออ ถามว่าคุณสู้ไหม อืม ถามว่าคุณพยายามแก้ปัญหาอยู่นะ เออ คุณก็จะเหมือนกับ เอาเป็นว่าคุณน่ะจะสืบหาข้อมูลก่อนเลยอันดับแรกนะ เออ ว่าจะมีการแก้ไขอะไรยังไงบ้างนะคะ ใช้เทคโนโลยีใช้ อ่า ข้อมูล Data ใช้อะไรต่างๆนานาค่ะ ในการแก้ไขปัญหานะคะ นะคะ แล้วก็ มีการคาดหวังว่า เออ คุณได้ลงมือทำแล้วมันก็น่าจะเห็นผลบ้างนะ เห็นผลอะไรบ้างนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่ง นะคะ ซึ่งคุณเนี่ยพยายามที่จะแบบ เหมือนกับพยายามที่จะมองหานะว่า อ่า มันจะทำสำเร็จไหมนะคะ ต้องพึ่ง Miracle ต้องพึ่งแบบช่วงเวลาที่มันรอคอยเวลานะคะ คุณทำแล้วก็รอคอยเวลานะ เออ แต่ในที่เนี่ยนะ คือดิฉันรู้สึกว่ามันแบบว่า มันเหมือนคุณก็แก้ละ แต่คุณใช้คนอื่นนะคะ พลังของสิ่งอื่นในการแก้ไขปัญหาในการสู้ เออ หวังสิ่งภายนอกพึ่งพิง ประมาณนี้นะคุณ มันเลยไม่รู้สึกถึงความเป็นเลือดนักสู้ในตัวเองเท่าไหร่นะ เออ คุณก็สู้อยู่แหละ ไม่ใช่แบบว่ายอมแพ้นะคะ นะ อาจจะเหมือนกับว่า อืม หาความช่วยเหลือ มันไม่ผิดนะที่คุณจะหาความช่วยเหลือนะคะ เออ หาความช่วยเหลือ แต่ว่าคุณหาความช่วยเหลือก่อนเป็นอันดับแรกเลยเนี่ย นะ แล้วก็หวัง miracle หวังว่า เออ มันจะช่วยได้นะ เออ ถ้าไม่ได้คุณก็คือเหมือนกับเริ่มงอแงแล้ว เริ่ม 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 ถ้า ถ้ามันทำไม่ได้คุณก็จะเริ่มงอแง แล้วก็เริ่มที่จะทำด้วยตัวเองแล้วแหละนะ เออ จริงๆ คุณจะขอความช่วยเหลือคนอื่นก่อนจริงๆนะคะ ถ้าขอความช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ คุณก็จะพึ่ง พึ่งสิ่งอื่นนะ เช่นไปโพสต์ถามใน Facebook ในพันทิป หรือใน อ่า ในฟีดของตัวเองนะคะ นะ คุณจะโพสต์หาประมาณนี้นะคะ อืม คุณจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมอ่ะ เออ คือ คือเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเผชิญอยู่อ่ะ เออ คือไม่มีใครเข้าใจคุณนะคะ ประมาณเนี้ยกองที่หนึ่งนะ อืม มันไม่มีใครเข้าใจคุณ เออ เป็นปัญหาที่ยูนิคจริงๆที่คุณเจอ คุณพยายามเหมือนกับเรียกร้อง เรียกร้องให้แบบขอความช่วยเหลือนะ แต่ แต่ก็นั่นแหละประมาณเนี้ย คุณก็จะเป็นเนี้ย เออ น่าจะอารมณ์แบบว่า แล้วก็เหมือนเห็นเหมือนกับว่า คิดว่าคุณน่ะ น่าจะเป็นคนเกี่ยวกับแนวอยู่คนเดียวไม่ได้ด้วยนะ คือเพื่อนๆบางส่วนนะ ไม่ใช่เพื่อนๆทุกคนนะ เพื่อนๆบางส่วนอาจจะเป็นพวกที่แบบว่าติดเพื่อน ต้องมีกลุ่ม ต้องมีพรรคพวกอะไรประมาณนี้ด้วยนะ เออ เวลาที่แบบมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ก็เลยเรียกหาพรรคพวก เรียกหา มิราเคิล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาพรรคพวกให้เข้าพวกกับตัวเอง ประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้แค่บอกเฉยๆนะ ไม่ได้บอกว่าควรจะแก้ยังไง ทำยังไง อะไรยังไงนะ อันนี้ก็คือคุณจะต้องสะท้อนตัวเองนะคะ สะท้อนตัวเองดูนะคะว่าคุณใช่ไหม เออ คุณเป็นแบบนี้ใช่ไหม เออ ประมาณนี้น่ะ คุณเคยสู้แบบไม่ได้แบบขอความช่วยเหลือจากใคร คือสู้เท่าที่สู้ได้ก่อนจนไม่ไหวจนไปขอเขาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ คุณต้องเป็นคน เป็นคนสะท้อนตัวเองเองนะว่ามันเป็นยังไง ซึ่งการที่คุณเป็นแบบนี้ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องดีไม่ดีนะคะ ช่องนี้จะไม่ตัดสินใครว่าดีไม่ดีนะ ทุกคนเขาก็มีทัศนคตินิสัยอะไรต่างๆกันเนาะ แต่ว่าคุณก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เลือดนักสู้ของคุณยังไม่เข้มข้นค่ะ ถ้าคุณอยู่คนเดียวเนี่ย คุณอาจจะเหวอไปก็ได้นะ ดังนั้นนะคะ คุณนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ต่อไปอะเนาะ เออ จะว่าไงดี จะบอกว่าให้หัดอยู่คนเดียวบ้างเหรอ คือ คือมันก็ไม่ใช่อ่ะคุณ คือ คือคนเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าอยู่คนเดียวตลอดเวลาถูกไหม เออ มันมีเพื่อนก็มีไปไม่เห็นจะเป็นไรเลย แต่ว่าเวลามีปัญหาเนี่ย คุณก็เออสามารถจัดการได้นะ อะไรประมาณนี้น่ะ เออ ก็ตามความเหมาะสมอะเนาะ ให้พูดอะไร โอเค นะ สำหรับเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เพื่อนๆเรียกเลมอนนะคะ เลมอนนะคะ cleansing นะคะ cleansing อะไรของคุณเนี่ย <laughs> คุณ คุณเหมือนกับ เออ คุณอาจจะแบบว่าเป็นคนไฟก็ได้ประมาณว่าแบบว่าเกิดปัญหาปุ๊บทุกอย่างมันต้องคลีนค่ะ มันต้องคลีนต้องเคลียร์ค่ะ ไม่งั้นฉันจะนอนไม่หลับ <laughs> เออค่ะ อุ๊ยตาย Shallow Grave นะคะ You miss someone อืม Amara the Mohammed นะคะ Aloha Healing The Three Faces นะคะ What comes around Snake Princess The Serpentine Path to Power Butter ฮะ Butterflies in Gloom After Sadness Happiness and Hope Return Fiona and the Unicorn The Gift of Secret Sight อ่ะมาดูกัน อืมคุณมีเลือดนักสู้แค่ไหนนะคะ อืมไม่เหมือนกองที่หนึ่งจริงๆ คือกองที่สองเนี่ยเป็นคนที่แบบ ที่แบบ alone ที่แบบไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเพื่อนนะ แต่เหมือนกับคุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่ได้แบบตัวติดกันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่แบบมีคนคอยช่วยเหลือคุณได้อะค่ะคุณเหมือนกับบางทีคุณอาจจะแบบว่าเออมาทำงานอีกที่หนึ่งกับครอบเออมาทำงานอีกที่หนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่กับครอบครัวมาทำงานคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยคุณให้อารมณ์ประมาณนี้นะสำหรับเพื่อนๆนะคะบางคนบางคนไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะนะเดี๋ยวฟังเรื่อยๆก่อนว่าจะมีอะไรจะขึ้นมาอีกนะคะนะมันเหมือนกับคุณแบบเออโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าคุณมีความทุกข์คุณก็อาจจะแบบเออคิดถึงที่บ้านคิดถึงคนรักคิดถึงลูกอะไรประมาณนี้นะคิดถึงเพื่อนน่ะนะเออเออแล้วคุณก็จะแบบชื่อความว่าคุณสู้ไหมตอนเนี้ยเดี๋ยวอ้ออ่านเรื่อยๆก่อนนะตอนเนี้ยคือพอคุณอยู่คนเดียวใช่ไหมพอมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นใช่ไหมคุณนะคะก็เยียวยาตัวเองเยียวยาตัวเองเป็นคุณร้องไห้เป็นแล้วก็ลุกขึ้นเป็นนะเออมันดีนะคุณคือร้องไห้เป็นลุกขึ้นเองเป็นนะคะนะแล้วก็ไปเข้าสังคมต่อไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นสวยๆต่อเออประมาณว่าแบบ ก็ใช้ชีวิต normal นะคะปกตินะ เออ เศร้าก็ร้องไห้ ไปกินก็หายแล้ว <laughs> ไปกินเนื้อย่างก็หายแล้ว อะไรอย่างนี้ กินหมูทะจ้าหาย โอเค ประมาณนี้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะนะ เออ ซึ่งนะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นวนลูปอย่างเงี้ยของคุณนะคะ เออ ถามว่าคุณเจอปัญหา เดี๋ยวนะ อืม จะบอกว่าปัญหาของคุณไม่หนักพอเหรอเนี่ย ที่อ้อจะพูดเมื่อกี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าไม่ใช่ไม่หนักพอหรอก เหมือนกับเส้นทางที่คุณต้อง คือ คือชะตาชีวิตของเพื่อนๆนะคะ ในช่วงนี้นะ คือมันรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้มีปัญหาที่ challenge มากขนาดนั้นนะ เป็นปัญหาทั่วทั่วไปนะคะ ว่า เออ จะมีปัญหาอะไรขึ้นมาอีกไหม คือแบบ ปัญหาก็คือแบบ จะมีอะไรให้ฉันแก้อีกไหม ปัญหาจุกจิกอะค่ะ มันไม่ได้ปัญหาแบบ แบบใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้นนะ เออ after sadness เนี่ย นาวนลูปอย่างเงี้ยแหละค่ะ เศร้าก็ฮีลตัวเองไปค่ะ ก็เยียวยาตัวเองไปนะคะ ประมาณว่า อะไรนะ เออ เหมือนกันแหละ เศร้าก็ไปกินหมูทะกลับมาเสร็จปุ๊บก็ ไปเลื่อนเริงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำยังไงได้ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ มันนั่นดูเป็นแบบว่าวงจรแบบนี้นะคะ ความสู้ชีวิตความ challenge มันก็เลยแบบ มันก็วนลูปอยู่ตรงนี้อะคุณ อ่ะ ให้อารมณ์สาวออฟฟิศมากนะคะ แต่ว่ากองแรกนี้ให้อารมณ์เด็กมากค่ะ เด็กมัธยมนะคะ ประมาณนี้เด็กมัธยมหรืออาจจะมหาลัยไม่รู้ <laughs> ค่ะ แต่มัธยมน่าจะเป็นส่วนใหญ่ นะคะ เนี่ย คือคุณรู้วิธีเยียวยาตัวเอง ลุกขึ้นสู้เอง ฮีลตัวเอง เออ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วกองนี้ คือ ถามว่าเป็นแบบนี้คุณอยู่ตัวเอง อยู่กับคนเดียว แก้ปัญหาคนเดียวได้ไหม ได้ คุณรู้วิธีถ้ามันมีแบบว่าปัญหาหรือ challenge อะไร มากกว่านี้ เออ คุณก็จะ ร้องไห้ แล้วก็ลุกขึ้นสู้ต่อ มันเป็นวงจรอย่างเงี้ยค่ะ คุณถามว่านักสู้ไหม ก็คงจะนักสู้นะ เออ ก็ไฟนะคะ คือเป็นไฟออกแนวแบบไฟแบบ แบบนิ่มๆอะค่ะ ไม่ได้ตาต่อตาฟันต่อฟันนะ คือแบบ คือ คือฉันก็ไม่ได้ทุกข์มากหรืออะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ คือฉันก็สู้ไปเรื่อยๆตามที่ปัญหามันมีเข้ามาเรื่อยๆอะนะ ตามหน้างานอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกองที่สองนะคะ โชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ เพื่อนๆเลือกได้ไพ่น้องส้มนะคะ Energy นะคะ โอ้แต่ว่าทำไม ทำไมดวงอาทิตย์ดวงนี้แบบว่าหน้าตาแบบอมองบนแบบเอือมละอามากคุณนะคะ แล้วก็มีหม้อปรุงยานะคะ Energy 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 ในการเหมือนกับว่าสร้างแบบ คือดึงพลังงานจากที่เป็นคนแบบ คือ น่าเบื่อหน่ายแล้วอะเออ ให้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ มาดูไพ่กันนะคะ ว่าได้อะไรบ้าง น่ารักมาก ไม่เคยได้ใบนี้เลย Carnivorous Flower Fairy นะคะ A tempting A tempting offer has a high price โอ้คุณแรง สุด มา I am Kali นะคะ from this come rebirth นะคะ Storm Angel นะคะ Coalition of Beliefs นะคะ Styles Attitudes Energy เฮ้ย Energy มาสองใบเลยเหรอ อ่ะ ต่อ The Mermaid and the Turtle An Elder will teach you. Little brothers, little sister, sibling, younger friends, responsibility. Hedgehog love. Positive, uplifting new friends. อืม มา มาดูกันนะ <laughs> คือกองที่หนึ่งน่ะ ไม่น่าจะทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมากนะ เขาน่าจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะ แต่กองที่สามเนี่ย คุณเนี่ยไปแบบบนบนถึงขั้นบนบานศาลกล่าวเลยคุณ เออ นะ เนี่ย บน energy คือไปบนบานศาลกล่าวเลยนะ เพื่อให้แบบเหตุการณ์มันแบบที่มีปัญหาอยู่มันพลิก อ่า จาก หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เออ ซึ่ง การที่คุณคิดแบบนี้นะคะ คือเจอปัญหาปุ๊บไปบนบานไปขอร้อง อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะคะ มันฝังอยู่ในสายเลือดแล้วค่ะคุณ <laughs> มันฝังอยู่ในสายเลือดคุณ คือเหมือนกับว่า คือฉันก็แก้ไขปัญหาแล้วนะ แต่ว่าเพื่อความอุ่นใจนะคะ ฉันขอไปบนบานศาลกล่าว ไปขอพรไปอะไรก่อนนะคะ สายมูก่อนเลยค่ะ เออ เสริมด้วยนะคะ เพื่อความเป็นแรงใจให้กับดิฉันสู้ต่อไปอย่าได้ถอยหนีอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ <laughs> นะ อืม เนี่ย The elder will teach you นะคะ เออ แล้วก็แบบ ไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ออกแนวไม่มั่นใจนะเนี่ย เพื่อนๆบางคนในที่มาเลือกกลุ่มเนี้ยนะ เออ ออกแนวไม่มั่นใจนะ คือไม่กล้าที่จะแก้ปัญหานะคะ ต้องไปถามคนอื่น ถามว่าคุณจะดึงเพื่อนมาช่วยแก้ปัญหาเหมือนกองที่หนึ่งไหมไม่นะ คือ คุณก็รู้สึกไม่มั่นใจแหละ เออ แต่ว่าคุณก็พยายามขวนขวายนะ ขวนขวาย เหรอ ฉันออกเสียงถูกไหม <laughs> นะคะ เออ ขวนขวายไป ถามหานะคะ เออ ถามหาคนที่มีประสบการณ์อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เออ ว่า เออ ถ้าจะแก้แบบนี้เป็นยังไงไหม ทำยังไง ทำอย่างนี้ดีไหม อะไรอย่างนี้คุณฮะ เนี่ย ดูสิ นี่ นะคะ ถาม elder ถามผู้หลักผู้ใหญ่ ลามไปถึงพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเลยนะคะ เออ แล้วทุกคนที่เขาแบบว่าเคยประสบปัญหานี้นะคะ ถาม นะคะ อืม ซึ่ง ซึ่งคุณนะคะ ก็หวังว่าการทำแบบเนี้ยนะคะ มัน มันจะทำให้สถานการณ์น่ะ มันดีขึ้นนะคะ ถามว่าสู้ชีวิตไหม เออ ก็เป็นวิธีการที่ดีนะ เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด คุณอาจจะคิดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปบนบานร้องขอประมาณนี้ คุณสู้ชีวิตไหม ง่ายสีมองยากจริงๆว่าคนกลุ่มนี้ เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นี่คือยังไงนะ เออ มันก็บอกยากเนาะจริงๆ เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะอ้อนะคิดว่าการที่เราจะสู้ไม่สู้เนี่ย มันมีวิธีการต่อสู้ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ของคุณก็จะเป็นแนวนี้ของกองที่หนึ่งจะเป็นแนวอีกแนวนึง กองที่สองก็จะเป็นอีกแนวนึงนะ กองนี้คุณแบบ เออ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาคนที่แบบคุณสามารถขอความช่วยเหลือได้ คือถามว่าคุณยืนหยัดให้ตัวเองได้ไหม เออ คุณยืนหยัดให้ตัวเองได้อยู่นะ ประมาณเนี้ยคุณยืนหยัดด้วยตัวเองได้อยู่ เออ ไม่ใช่ว่าแบบ ไปเอาคนอื่นมาช่วยเหมือนกองที่หนึ่งนะ แต่คุณเนี่ยก็คือไปขอความช่วยเหลือเขา ไม่ใช่ว่าขอให้เขามาช่วยนะ ขอความรู้ ขอความเห็น ขอแนวทาง เออ เป็นวิธีการที่โอเคอยู่นะ เออ ไม่พอนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ ไปขอพรด้วยค่ะ ไปบนบานด้วย นะคะ ประมาณนี้นะคะ กองที่สองถามว่าคุณทำโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เออ ก็แล้วแต่ละกันค่ะ ถ้าคนเรามันไม่เหมือนกันอะเนาะ แนวทางก็มันก็ไม่เหมือนกันนะเขามันไม่มีผิดไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ เออ ตราบใดที่ไม่ไปละเมิดสิทธิไม่ไปทำร้ายคนอื่น มันก็โอเคหมดนะ เออ สำหรับอ้อนะ โอเคนะคะ เพื่อนๆกองที่สามนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่นะคะ เพื่อนๆเลือกได้ไพ่น้องแตงกวานะคะ cucumber นะคะ emotion อืม นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่นี่คืออะไรคะ ไม่รู้นะ emotion มาดูกันนะว่าคุณมีเลือดนักสู้แค่ไหนนะคะ อืม Mary Masquerade นะคะ Grammar in School Drama เออ โอเค นะ นะ ต่อ Silver Mermaid เฮ้ย นะคะ Your sensuality is beauty อืม เออ คุณเห็นความเชื่อมโยงไหม <laughs> นี่ Strength Valentine นะคะ Love is Strength มา Three Witchy Sisters นะคะ The Power of Three Artemis of the Forest Now you are independent and free. อุ้ยฉันจับไพ่เกินคุณเฮ เฮ เฮอะไร สงสัยเขาเจ้าแถม อันนี้ก่อนใช่ไหม Elizabeth and the Lion นะคะ It's time to become a great leader. A beautiful little worm. Take care of yourself. มาดูกันคุณนะคะกองนี้นะคะดิฉันเห็นตั้งแต่สองสามใบแรกแล้วค่ะ คุณดราม่าเลยดาคุณเป็นอ่าดราม่าเลยค่ะ คือมีเรื่องอะไรก็ขอดราม่าในชีวิตก่อนนะคะ ชีวิตดราม่านะคะดราม่าหนึ่งไม่พอนะคะ step สองยังมีดราม่า step สองอีกคุณไม่สามารถที่จะอะไรได้นะคะ โดยไพ่ใบนี้นะคะ คือแบบชอบนะ คือแบบเป็นเหมือนกับสาวที่ที่ไม่สามารถที่จะยืนหยัดต่อสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบได้อะ เออ คือการที่คุณเนี่ยนะคะจะออกมาจากดราม่าของตัวเองเนี่ยนะคะ ได้เนี่ยต้องมันต้องใช้คน ต้องขอความคิดเห็นต้องไปดราม่าให้หลายๆคนฟังให้แบบ เออให้เขาแบบ พูดให้คุณรู้สึกโอเคขึ้นอะไรขึ้นนะคะ คือคุณไม่สามารถฮีลลิ่งได้เหมือนกองที่สองอะค่ะ คือคุณดราม่าเสร็จปุ๊บคุณก็ดราม่าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เผลอๆดราม่าไปแล้วกลายเป็นแบบไปวีนแตกใส่คนอื่นอีกนะ ประมาณนี้นะ เออ กองที่สองเนี่ย อืม แล้วก็ระดมคนอื่นนะคะ เออ ลุกขึ้นเองยังได้ไม่ดีพอ นะ ซึ่งไพ่บอกเลย <laughs> ไพ่บอกเลยว่า คุณเนี่ยจะต้องออกมาจากความยึดติดตรงนั้น แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากดราม่าที่คุณสร้างขึ้นเอง นะคะ จริงๆปัญหาอยู่ตรงนั้น ก็คืออยู่ตรงนั้น แต่คนที่ทำให้แบบว่ามันต่อเนื่องดราม่า ปัญหามันต่อเนื่องดราม่ามาเรื่อยๆเนี่ย ก็คือปัญหาของตัวคุณเองนะ ไม่ใช่เรื่องของปัญหาละ มันเป็นเรื่องของตัวคุณ ดังนั้นคุณต้องปลดปล่อยตัวเองนะ ถ้าคุณอยู่อย่างนี้ต่อไปนะ คือ มันเหมือนกับไพ่ใบเนี้ยจะเป็นบทสรุปอีกบทหนึ่งของคุณเนี่ย ก็คือแบบ ต่อไปเขาจะไม่ค่อยอยากเข้าหาคุณนะ เพราะว่าเข้าหาคุณก็มีแต่เรื่องดราม่านะคุณ เออ คือบางคนมันมีปัญหาจริงๆ อันเนี้ยก็จริงๆ แต่ เขาก็บางทีเขาก็สู้ๆของเขาไปนะคะ เขาเหนื่อยเขาก็ท้อ อันนี้ก็คือน่าเห็นใจนะ แต่อันนี้คุณปัญหาเล็กน้อยคุณก็ดราม่า เออ ประมาณว่ามีคนมาพูดผิดหู นิดนึงพนักงานเสิร์ฟ อะไรนะหยิบโดนัทให้ผิด ก็ดราม่า คุณไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ดังนั้นนะคะ คุณพยายามเอาตัวเองออกจากวงจรดราม่านะคะ ถ้าคุณยิ่งดราม่าเรื่อยๆ ดราม่าก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ กฎแรงดึงดูดก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันนะคะ อะไรเป็นยังไงก็ดึงเข้ามาจ้ะ นะ เดี๋ยวดิฉันจะสั่งไพ่ค่ะ ดิฉันเห็นแล้ว ไพ่ของกฎแรงดึงดูดนะคะ ดิฉันจะสั่งค่ะ เดี๋ยวรอเจอกันเดือนหน้าค่ะทุกคน ดิฉันจะเอามาเปิด เดี๋ยวฉันรอ พรีออเดอร์จากต่างประเทศก่อน <laughs> โอเค มา เนี่ย แล้วก็ ขึ้นมานะคะ สู้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องให้รอให้ใครเป็นคน อ่า เขาเรียกว่าพาคุณไปแก้ปัญหานำทางให้คุณแก้ปัญหานะ คุณน่ะต้องลุกมาแก้ปัญหาได้ตัวเอง นำตัวเองได้แล้ว ตามตัวเองเสร็จแล้วก็ช่วยคนอื่นแก้ปัญหาได้อีก เนี่ย ประมาณเนี้ยค่ะ คือมันยิ่งดีอ่ะ เออ นะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ ให้บอกนะ คือ คือมันเหมือนกับว่า ตอนนี้นะ บางทีคุณอาจจะแบบ อ่า อารมณ์เหมือนกับอันนี้ก็เป็นการคาดเดาตามอาจการอ่านไพ่ของดิฉันนะคะ บางคน ถ้ามันมีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นก็ ก็ ก็ ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นบทเรียน เป็นบทเรียนให้คุณเปลี่ยน มาสู่นี่นะคะ เป็นอลิซาเบธได้นะคะ อืม นะคะ เนี่ย คุณดูหน้าอลิซาเบธ อืม อย่างนี้เลย คือ เนี่ย ดู อุ๊ย สาวน้อยบ้า naked ด้วยอ่ะคุณ <laughs> โลลิ โอเค นะ ก็คือเหมือนกับ เออ โอเค ช่างมันเถอะนะ เอาเป็นว่าคุณต้องเรียนรู้ที่จะยืนหยัดต่อสู้ปัญหาด้วยตัวเองนะ จำไว้นะว่าถ้าอย่างที่พูดตอนแรกนะ ถ้าคุณยิ่งก่อดราม่า ดราม่าก็จะยิ่งชอบมาหาคุณ โอเคไหมนะคะ แล้วพอมันก่อมากขึ้นเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ถ้ามันมาทีเดียวตุ้มเดียวนี่ตายนะ เออ ดราม่าใหญ่นี่คือใหญ่เลยนะคุณนะ ประมาณนี้ ดังนั้นก็ อืม อย่าให้มันเลยเถิดถึงขั้นนั้นนะคะ นอกจากเป็นเวรเป็นกรรมอันนั้นเราก็ มันจะมาเราก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ เออ ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นคุณต้องดูแลตัวเองก่อนอันดับแรกเลยนะจ๊ะ ก็ขออภัยเพื่อนๆนะจ๊ะ ที่ไพ่ออกมาแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆไม่โอเคก็ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆกองที่สี่โชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ